ดูลีลาการเชียร์ของแกนะครับอ่ะแต่มาดูคู่นี้กันครับ คู่นี้เป็นคู่ที่หกของรายการครับโตโต้สิทธิชัยยิมพบกับ ยอดสยาม ช.โชคอำนวย ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับ เมื่อช่วงเช้านี่ ยอดสยามนี่ลดน้ำหนักเยอะทีเดียวครับ ยอดสยามเป็นมวยมาแทนด้วยคุณผู้ชมนะครับยอดสยามมาแทนทางด้านนวพลสิทธิผู้พันตู่ นวพลนี่ป่วยครับเลยถอนไปครับ เรายอดสยามมาแทนรูปร่างก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันครับ โตโต้ที่ก็ซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิชัยยิมครับ จังหวัดอุบลราชธานีส่วนนี้ครับคุณ ตุ้ยสายใต้ขึ้นต่อมงคลให้กับโตโต้ ส่วนทางด้านยอดสยามที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ อยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้านสามกรนะครับอยู่ใกล้ๆกับค่ายมวยสอเพลินจิต เขาบอกว่าห่างจากค่ายมวยสอเพลินจิตนี่แค่ร้อยเมตรเท่านั้นครับค่ายมวยเดชรัตน์ ของอาจารย์สุรัตน์นะฮะวันนี้อาจารย์สุรัตน์ก็ เข้ามาชมด้วยครับ โตโต้นี่มวยเข่าครับ โอ้โหพลิกลูกนี้บิดเป็นเกลียวเลย สถานการณ์สองยกครับเป็นทางด้านโตโต้ได้เปรียบเจ็ดต่อสี่ครับ เอาละครับแล้วก็เททิ้งลงไปผู้นี้พันเอกขวานรัตนรังสีนะครับเป็นผู้ห้าม ยอดสยามแม่จะออกโดนดักเข่า ยัดไส้เข้าไปครับ คู่นี้โตโต้ครับเป็นทีเด็ดประจำรายการเลยครับ เพราะว่าชื่อชั้นนะครับ เป็นมวยในรายการด้วยเจอมวยแทนครับ ยอดสยามเดินหา แข้งซ้ายนำไปซ้ายโดนเต็มกลางหลังเลยครับดอกนี้แข้งขวาเน้นๆ เอาละครับ ขยับเข้าหา ยอดสยามนี่ต้องเดินครับสถานการณ์ตอนนี้ โอ้แข้งซ้ายได้ไปดอกหนึ่งครับ โตโต้แม่ ลูกนี้ใช้เหลี่ยม ตัดยอดสยามล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ แข้งขวาแม่พลาดโดนแข้งซ้าย พลาดบ่อยก็ไม่ดีนะครับโตโต้ถึงแม้ตอนนี้สถานการณ์จะได้เปรียบอยู่ ตีเข่าซ้ายเข้าไปครับยัดเข่าขวาไปอีกทีหนึ่งค่ะ แยกครับแยก หมดยกที่สามครับ
หมดยกที่สาม
สถานการณ์ตอนนี้ครับผ่านไปสามยกครับโอ้โหเข้าไปใหญ่เลย ความเป็นไปได้เนี่ยโตโต้ได้เปรียบถึงหกช่วงตัวด้วยกัน ทีมงานนี้ต้องเทรนอย่างหนักแล้วครับ เพราะว่ายิ่งชกยิ่งเสียเปรียบโตโต้ครับตอนนี้ ยกที่สี่ครับ โตโต้ วงในอีกแล้ว ประกบในอีกที ตีเข่าขวาเข้าไป ยอดสยามนี่ยังหาช่องทางทำได้ลำบากครับฟอร์มล่าสุดนี่โตโต้ก็ไม่ดีนักนะฮะสามฟอร์มหลังนี่ยังไม่ชนะใครเลยล่าสุดนี่แพ้คะแนนสิงห์ดำโชคกันนะนะฮะ ที่ลุมพินีส่วนยอดสยามนี่ล่าสุดแพ้น็อกกลางปีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงในยกที่สี่ เอาละครับ ไล่แขนสู้อยู่ยัดเข่าซ้ายเข้าไป คนละดอกคนละทีครับ ใครจะยุบก่อนกัน แม่จะเกี่ยวล่างอีกครับลงไม่ลงลงไปจนได้แม่ ถ้าไม่ลงไปนี่เกือบโดนเข่าตามแล้วครับ ยังดีครับยังดี โอ้ยฟันศอกซ้าย ต้องระวังเลยครับศอกยอดสยาม โตโต้ ขวางไว้ล็อกบนได้แล้วตียัดเข่าซ้าย ตั้งกำแพงค่ะ อ้าว ลงไปอีกแล้วครับ ตีเข่าขวาครับ โตโต้ โอ้เสียงเชียร์นี่เริ่มเงียบลงไปครับ เอาแม่วางหมัดซ้ายเข้ามา โตโต้ยัดเข่าซ้ายเข้าไป โอ้โหกระทุ้งสองดอกนี้เน้นๆเลยครับ หายใจแทบไม่ทันแล้วครับยอดสยามตอนนี้อือหือสามสี่ดอกครับเหมาเลยครับ โอ้โห จะอยู่ไม่อยู่ครับยอดสยามโดนหนักเหลือเกิน ดูครับ รับเหมาเลยครับ โตโต้ล็อกไว้ตั้งกำแพงโอ้โหสบายๆครับแบบนี้ พยายามจะเข้าทำครับแล้วก็โดนหักลงไปอีก <laughs> ยังแก้ยังไงก็แก้ไม่ตกครับ ยอดสยามเอ้าแม่พาต้องระวังเลยครับมืออย่าตก แยกออกมาครับ โตโต้ก็มั่นใจแล้วครับหมดยกที่สี่ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โห ขาดลอยครับ สารภาพบาปครับแฟนมวย โอ้โห เกมจบแล้วครับคู่นี้ ร้อยละบาทครับ เอาครับเอาขึ้นมายกห้ายังไงครับ โอ้ ขึ้นมาแป๊บเดียวนั้นเลยครับโตโต้ เซแล้วครับโดนเข้าไปดอกนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ขึ้นมาโดนเลยครับ เอ้าโตโต้โดนนับไปแล้วครับเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ โอ้โหแฟนมวยนี่สารภาพไปแล้วครับ โอ้โห ฝรั่งนี่ร้องโอ้ my god ครับตอนนี้ โอ้อยู่ดีๆทรุดลงไปแล้วครับโดนนับครับ โอ้โหยอดสยามเล่นงานโตโต้ได้นับและยกสุดท้ายไม่ต้องแก้ตัวเลยครับแบบนี้ โอ้โห ร้อยสี่สิบหนึ่ง โดนนับแบบนี้เสียหายครับเสียหายครับ โอ้โห ดูครับพยายามจะเข้าไปจับในครับ โอ้โตโต้ครับ สภาพนี่เหมือนยังไม่ฟื้นครับ พยายามอยู่ครับ โตโต้มาโดนนับแบบนี้นี่แทบจบเลย โอ้โหโดนไป ไม่ต้องแก้ตัวครับไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้นครับ โตโต้สิทธิชัยยิม ผมยังไม่เชื่อครับ เกิดขึ้นได้เป็นไปได้ครับ โอ้ก็พยายามครับโอ้โหวุ่นวายครับบนล็อกนี่ คืนยังแทบไม่ทันครับ แบบนี้นี่เสียหายเลยเพราะว่าได้นับนี่เสียสองคะแนนครับสำหรับโตโต้ ต้องได้นับคืนเท่านั้นนะครับ โอ้โหมันเป็นไปได้ครับมันเป็นไปได้ หมดยกสุดท้าย โอ้โห รอดูการให้คะแนนอีกครั้งครับ นี่ครับหมัดซ้ายนะครับ ดูครับโตโต้โดนหมัดซ้ายเข้าไปเต็มๆเลยครับ ร่วงครับ สุดท้ายครับเป็นทางด้านยอดสยาม ช.โชคอำนวยครับพลิกสถานการณ์ เอาชนะคะแนนโตโต้สิทธิชัยยิมไปครับด้วยคะแนน สี่สิบแปดต่อ สี่สิบเจ็ด คะแนนทั้งสามเสียง โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อ
ผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่หกกรรมการ
เป็นไปได้ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่ง